โอเคครับขอกล้องนี้นะคะขอกล้องนี้นะคะมา หนึ่งสองสามดีครับมาหนึ่งสองสาม
พี่บิลลี่หล่อมากเลยค่ะ
สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาในงานสามารถลงทะเบียนด้านหน้างานได้นะคะ
โอเคกล้องนี้ต่อครับมาเลยครับมาหนึ่งสองสามมาหนึ่งสองสามยิ้มยิ้มให้ดูอีกทีนึงครับ ขอบคุณครับ
สำหรับแขกผู้มีเกียรติสามารถเดินเข้ามาด้านในงานได้
Congratulation ด้วยนะครับผมกับสาขาใหม่นะครับ ก็ขอให้ดังๆ ปังๆ ไปกว่านี้อีกเยอะๆเลยนะครับผม
อ่าและก็วันนี้แฟนคลับอ่ะขอเสียงแฟนคลับของน้องบิลลี่หน่อยแล้ว
น่ารักมากๆน่ารักมาก
พูดถึงเคล็ดลับ
ๆน่ารักมาก
เคล็ดลับการดูแลตัวเองเมื่อกี้น้องบอกว่าทำอะไรหรือว่าทานอะไรถึงได้หล่อขนาดนี้ทำไมถึงหล่อแบบนี้คะ
ๆอ๋อ ก็ต้องมา The KLINIQUE ครับผม
โอ้ย
ใช่ครับ ไม่แต่ว่าตอนที่แบบ
ไม่ใช่แค่มีศัลยกรรมอย่างเดียวการดูแลทำทรีทเมนต์
ใช่ใช่
นวดหน้าทำเลเซอร์บำรุงผิวต่างๆคือมีหมดเพราะฉะนั้นสามารถมาปรึกษากับทีม
ใช่
consult ของเราได้อะเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องบิลลี่พักผ่อนก่อนละกันขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แป๊บนึงมาเลยมาเลยและเดี๋ยวเราจะมีนักแสดงอีกหลายท่านเลยนะคะ เอ๊ โอ้ยน่ารักที่สุดขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะมีน้องๆอีกหลากหลายบ้านนะไม่ว่าจะเป็นน้องๆจาก
ครับ โอเคครับอ่ะดี
สำหรับที่ The Clinic Surgery Center นะคะเราเปิด วันนี้แหละเป็น grand opening อย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นใครที่ อยากจะมาดูแลความสวยอยากจะเสริมสร้างความมั่นใจมาได้เลยค่ะอย่างที่บอกไปว่าเรามีทีมแพทย์คือเป็นอาจารย์แพทย์
เออเออใส่ inner หน่อย ทุก ทุกคน
ได้ยังได้ยัง
ให้มันแบบอย่างนี้หน่อย
จะแบบจะอย่างเงี้ย ไม่ได้พี่ต้อง อย่างงี้
โอ้โห เออ
เออ
ยกผมไปนะ
เออยัง
เอาใหม่นะ
เอาเต้นอีกเหรอเนี่ย
ต้องเล่นแบบสามัคคีด้วยนะ หนักๆเลยนะหนักๆเลยนะเพราะว่า เพราะว่า ยิ่งยิ่งไกลเขาต้องเห็นแบบถ้าเรายิ่งเล่นใหญ่ก็จะเห็นไง
เหงื่อบนหน้าหนูด้วย
โอเคนะ เล่นให้ใหญ่ๆเลยนะ
ป๋าแพ้เหงื่อนิดนึง
แค่เหงื่อเรานิดนึง
เหงื่อเต็มหน้าแล้วอะ
เต็มตัวนะเต็มตัวนะ
ยังไม่จบ
เออยังไม่จบอะ
หนึ่ง
เอาหนึ่งแล้วเงียบว่ะ
เมื่อกี้ ได้ยินมาว่ากูทำท่าอะไรดีวะ ใช่ไหม
ท่าไหนดีวะ
มาเต็มตัว
นั่นไงเป่าไม่
หนึ่งสองสาม
ตู้เต็มที่ทุกคน
มาเพียบมา
อันนี้ไงเราอยู่ด้วยกันนี่แหละ เราอยู่ไงเราอยู่ไง
Let's go! อยากพอยังพอยัง
สาแก่ใจหรือยัง
ไม่ได้ค่าตัวเนี่ยทีเดียวพอเลยนะ
สาแก่ใจแล้วใช่ไหม
อีกรอบกันเหนียวกันเหนียวได้ไหม เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
ยัง
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
แขกไม่ครบเลย
ไปไป
ไปดอกไปดอกสวยดอก
เอาลงลงก่อนเอาลงก่อน เอาให้สุดดีไหมเอาให้สุดอ่ะ เราเล่นเลยบอก
Let's go! หลังจากนี้หลังจากนี้ขออนุญาตไม่คุยด้วยแล้วนะ เยี่ยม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 ดูนะเป็นไงเป็นไง
รางวัลแล้วนะ
ได้ไหมได้ไหม
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
โอ้โห
แรงกว่าเดิมเปล่าแรงกว่าเดิมป่ะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เป็นแรงกว่าเดิมใช่ไหม
ได้ ค่าตัวเหรอ
หันไหม ไม่อยู่ตรงนี้
บิลลี่บิลลี่มันติดติดม้าลายพี่เชน น้องถ่ายติดม้าลาย
หมุนหมุนไหมหมุนหมุนอีกทีหมุนอีกทีไหม
ย้าย ไม่เห็น ไม่เห็น
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็น
สุดมือแล้วนะ ขยับมาฝั่งนี้ได้ไหม
ขยับขยับมามา
ไอโฟนสิบสี่ค้างไปแล้ว
ไอ้ดอกก็มาแล้วแม่ ใครเซ็นไอ้ดอกก็มา
รู้ไหมเข้า สองสองทีบีซื้อมาทำไม
อันนี้แบบไหนอ่ะ
บูมแมลง
ยังไหนอ่ะไม่เห็นเลยไม่เห็นแล้ว
โอ้
โอ้ชัดจริง ไม่ตั้งตัวเลย
เฮ้ย
ตัว
โอ้
โอ้ยเปิดอยู่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ป๊าป๊าเอาจากแอปดิ ป๊าปัดแอปออกดิป๊า ป๊าปัดแอปออกดิป๊า ป๊าปัดปัดแอปออกดิป๊าเข้าใหม่ ป๊าปัดทิ้งเข้าใหม่
restart เครื่องเลยเหรอ
ไม่ต้อง ปัดปัดปัดแอปเข้าใหม่ป๊าปัดแอป
แล้วก่อนแล้ว
ต้องปรึกษาคนสอนแล้วแหละ
อีกสักช็อตไหม เรามาลองดูไหม
อย่านะเริ่มกลัวแล้วนะ
สักช็อต
กลัวสิ่งที่มัน
ขอขอ
อ่า มาแรงนะมาแรงมาแรงนะครับฝั่งนู้นเห็นไหมครับ
ไปให้หนูไหม
แล้วอ่ะเห็นแล้วอ่ะ
อุ้ย อ๋อหรือว่าแบบเวลากล้องมาโฟกัสเยอะไปมันก็สามารถลงไปได้ ติ้งถ่ายหน่อย ติ้งถ่ายหน่อยครับ
เอ็กต้ายันตากล้อง
เขาอยู่ด้วยได้ไหมอ่ะ กลัวกลัวกลัว ขอโทษขอโทษ กล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่น บูมแมลงนะครับเอาแบบว่าใส่ inner เหมือนที่ถ่าย
เอาแล้วเอาแล้ว ฟ้าใส่ด้วยนะฟ้าใส่ inner ด้วยนะ
แรงกว่าเดิมอีกนะป๊าป๊า
เทปสัญญา feel ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมอีกรอบนะอีกรอบนะ แห่นะแห่แห่
แม่
ทีมฮาโลวีนทีมฮาโลวีนต้องแห่ด้วยนะ
แม่แม่ ใส่แมสอะป๋าไม่
ทุกคนมีโอกาสแค่นิดเดียวถ้าแกงครับรอดูเลย
แกงมาแกงกลับ
ได้ไหม
ไม่เห็น
ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอกเร็ว
ป๊าป๊าส่ง AirDrop ด้วย
AirDrop ด้วย โอ้โหเดี๋ยวนะฝั่งนี้
เราลงเลยเราลง
ฝั่งนี้โทน
เฮ้ยมามาทีมเดียวกันเหรอ ไม่ใช่แก๊งชานมแก๊งชาดำ
โอ้ย
อร่อยนะอร่อย
งานขาวดำมาประกอบ ขาวดำมารีบมาเลยนะคะ
TikTok ได้แล้วใช่ไหม รอดูนะ
เหมือน AirDrop เลย AirDrop มันติดตรงเนี้ยแบบไม่ควรติดอ่ะ เราต้องแบบขยับกัน ใช่เราต้องมาเรียงแบบเนี้ยแล้วให้น้องอยู่ดี เหมือนเดิม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ฮัลโหล อยู่กราบกราบกราบอยู่อยู่อยู่รถรถบัส เออ ผมโค้งไหมครับพี่พี่